คุณเชื่อหรือไม่ว่ารองเท้าที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเป็นรองเท้ายางที่ดีไซน์มาสวยมากๆเลย และในวันนี้ผมเอารองเท้ายางเจ้าคู่นี้นะครับ มาใส่กับชุดลำลองเดินเที่ยวชมสวนนะครับ ก็สามารถทำได้ดีแล้วก็นิ่มสบายมากนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในลุคไหนท่าไหนมันก็ดูดีไปหมดนะครับ หรือว่าจะเอาไปใส่กับชุดทำงานก็ดูดีไม่แพ้กันเลยทีเดียว ลักษณะมันดูดีมาก ส่วนในเรื่องรายละเอียดของรองเท้านะครับ รองเท้าจะมีลักษณะเป็นเนื้อยางเหนียวๆนุ่มๆ พื้นมี texture ที่กันลื่นมาแล้วนะครับ และส่วนในด้านข้างบริเวณด้านในนะครับ ก็จะมีรูระบายลมมาให้ทั้งสามรูด้วยกันนะครับ บริเวณด้านหน้าจะเป็นร่องใหญ่ๆ ดูมี texture สวยๆนะครับ แล้วก็มีขีดๆดำๆตัดสีขาวมาให้ดูแบบสวยงามเก๋ๆกันเลยทีเดียวนะครับ
Wow.
ด้านหลังยังมีคำว่าตีแบรนด์มาว่า Hallo Polo มาด้วย texture รอบๆนะก็จะเป็นเส้นๆดูมีมิติมิติของแบบเกรดผู้ดีผู้ดีนิดนึงนะครับผม และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใส่รองเท้าแล้วปวดเท้านะครับ คู่นี้มันตอบโจทย์คุณมากนะครับ เพราะว่ามันมีความนุ่มใส่ได้ทุกงานดูดีด้วย แล้วถ้าใครสนใจนะครับ ตะกร้าสีเหลืองทางด้านล่างซ้ายมือนะครับ มีให้เลือกอยู่สามสีด้วยกัน มีสีขาว สีดำ แล้วก็สีครีมนะครับ อย่าลืมไปเลือกกันนะครับ